สวัสดีครับ ผมสกลโสภิตอาชาศักดิ์นะครับ และนี่คือ Thai MOOC Podcast Learn Anywhere Learn Anytime ครับสำหรับ Thai MOOC Podcast episode นี้นะครับ เราอยู่กับคุณจิระชนรักสุข และคุณจักราสายประสงค์สินครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ เอ็ม ซี ดี
ใช่
คืออะไรครับ MOOC Course Directory ใช่ไหมครับ ผมพูดถูกไหม
ถูกครับ
เออ มันคืออะไรครับคุณจิระครับ
คือถ้าเกิดตัวระบบ เอ็ม ซี ดี ครับที่เราคิดขึ้นมาก็คือว่าในในปัจจุบันเนี่ยครับก็คือเราเริ่มมีผู้ให้บริการ MOOC Course ในหลาย ๆ เจ้านะครับก็ทั้งของภาครัฐของเอกชน ทีนี้เวลาผู้เรียนเราจะค้นหารายวิชาวิชาหนึ่งเนี่ยมันจะค้นยากเพราะว่าเราต้องเข้าไปที่ ระบบนั้นๆใช่ไหมครับอย่างเช่นเข้าไป MOOC Course Provider เจ้านี้เราจะเรียนวิชานี้เราก็ต้องค้นไปที่นี่ ถ้าเราอยากจะเรียนอีกวิชาหนึ่งของเจ้าหนึ่งเราก็ต้องค้นไปอีก
ครับ
มันทำให้ยากสำหรับการเรียนครับเราก็เลยเหมือนพัฒนาตัวระบบ MOOC Course Directory ขึ้นมาก็คือสามารถที่จะค้นหารายวิชา Online ได้ที่มันมากกว่าตัวผู้ให้บริการหนึ่งเจ้า
อืม
คล้ายๆกับ Google นะครับคล้ายๆกับ Google สมัยก่อน Google อยากทานอะไรเราก็ค้นใน Google ปัจจุบันอยากเรียนอะไรก็มาค้นใน Thai MOOC เรา
อ๋อ คือสามารถค้นหา Course เรียนออนไลน์ได้หมดเลยผ่าน Thai MOOC
ใช่ครับ
ซึ่งมี Course อะไรของอะไรบ้างที่อยู่ใน Thai MOOC ครับ
คือใน Thai MOOC เรามี Course อะไรบ้างนะครับ ซึ่งที่จริงเราเรียกได้ว่าน่าจะครบทุกศาสตร์ที่มีนะครับ ก็คือเราแบ่งกลุ่มเป็น สิบสอง หมวดหมู่นะครับ ซึ่งซึ่งน่าจะครอบคลุมทุก ๆ สาขาวิชา ทีนี้เวลาเราจะค้นหาเนี่ยก็คือเบื้องต้น ถ้าเราสังเกตว่าเราเข้าไปที่ thaimooc dot org เนี่ยเราพิมพ์คำว่าเคมี จะมีรายวิชาที่มันเกี่ยวข้องกับเคมีเนี่ยขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนได้เลือกนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะมีโลโก้ของผู้ให้บริการอยู่ อย่างเช่น เป็น MOOC ของ Thai MOOC นะ เป็น MOOC ของเจ้าอื่นๆนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็คือสามารถลิงก์ MOOC ของมหาลัยต่างๆ หรือของที่อื่นเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูล
ใช่ครับ
ของ Thai MOOC ได้ด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าก็คือต้องให้มหาลัยนั้นติดต่อมารวมฐานข้อมูลกันก่อนหรือเปล่าครับหรือยังไง
ใช่ครับ ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยหรือองค์กรไหนเนี่ยสนใจที่จะร่วมแชร์ Metadata เพื่อที่จะให้ Thai MOOC เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเก็บเพื่อทำ Search Engine ได้เนี่ยก็จะมีเราจะขอเราเรียกว่าขอความร่วมมือนะครับเพื่ออนุญาตเราก็จะมี เอ พี ไอ บางตัวที่ทำงานร่วมกันกับระบบของผู้ให้บริการนั้นๆนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ระบบก็จะทำงานอัตโนมัติผ่าน เอ พี ไอ
เอ พี ไอ คืออะไรครับ
เอ พี ไอ มันคือมันคือแอปพลิเคชันนะครับ Application Programming Interface ก็คือมันจะเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นถ้าสกุลเงินก็คือเป็นเป็นธนาคารกลางที่เอาไว้แลกเปลี่ยนเงินนะครับ หมายความว่าเวลาเราทำงานหลาย ๆ ระบบเนี่ยมันมีการติดต่อกันระหว่างระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีความต่างทางด้านภาษาในของ programming เนี่ยเราจำเป็นต้องมี เอ พี ไอ กลาง เพื่อให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลนั้นมัน smooth ยิ่งขึ้นครับ
อืม
ประมาณนี้
ซึ่งคือทำให้ฐานข้อมูลของที่ต่างๆ สามารถมารวมอยู่ด้วยกันได้ แล้วไอตัว เอ็ม ซี ดี เนี่ยไอ้ MOOC Course Directory เนี่ยมันทำให้ที่เรารู้แหละว่าเออผู้ใช้งานเนี่ยสามารถสามารถค้นหา Course ได้ง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าตัวองค์กรข้างนอกเองเขาได้ประโยชน์อะไรอะครับ
ที่จริงฐานข้อมูลของ Thai MOOC เราเดิมทีครับเราก็มีผู้เรียนอยู่ประมาณ หกแสน กว่าณปัจจุบันนะครับถ้าเกิดองค์กรข้างนอกเนี่ยมีการแชร์ข้อมูลเพื่อที่จะให้ Thai MOOC เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาได้ผู้เรียนของเรา Thai MOOC ณปัจจุบันเนี่ยก็จะไหลไปสู่ระบบนั้นๆด้วยทำให้
อืม
ทำให้ผู้ให้บริการนั้นก็จะมีลูกค้าจาก Thai MOOC เราเนี่ยไปเรียนรายวิชานั้นได้ด้วยก็ถือว่าเป็นการ
อ่า
พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่ง
ครับลูกค้าก็ไปหาได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วลูกค้าก็มีตัวเลือกในการเรียนมากขึ้นด้วยก็
ใช่ครับ
win-win ทั้งสองฝ่ายถูกไหมฮะ
ใช่ครับวินวินทั้งสองฝ่าย
ทีนี้ตอนนี้เรามีคุณจักราอยู่กับเราด้วยนะครับซึ่งเป็นว่าเป็นผู้ใช้งานตัวฟีเจอร์ เอ็ม ซี ดี ตรงนี้ครับเลยอยากให้ลองแชร์นิดนึงว่าจากที่เคยใช้งาน เอ็ม ซี ดี มาเนี่ยมันมันดียังไงเป็นยังไงบ้างครับ
อืมครับผมก็ผมผมจักรานะครับจากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับก็เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือสพรนะครับเรามีระบบ Course เรียนที่เป็นในเชิงลักษณะของ e-learning ที่เรียกว่าเป็นระบบ แอล เอ็ม เอส อยู่ที่เว็บไซต์ของทาง ที ดี จี เอ อยู่แล้ว ที ดี จี เอ ก็คือสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐด้านดิจิทัลนะครับซึ่งตัวระบบ แอล เอ็ม เอส เดิมของเราเนี่ยยังเป็น แอล เอ็ม เอส ในรูปแบบที่ยังไม่ได้รองรับสื่อประเภท MOOC นะครับทีนี้เราก็ได้ได้เริ่มมีการมาคุยกับทางฝั่งของ Thai MOOC ดูว่าเราเราสนใจอยากจะมีตัวแพลตฟอร์ม MOOC เป็นของตัวเองนะครับทางทางฝั่งของ Thai MOOC เองก็ได้ให้ความกรุณาแล้วก็เชิญมาเข้าร่วมในตัวใช้แพลตฟอร์มร่วมกันนะครับซึ่งตรงนี้ทางฝั่งของทางผมเนี่ยก็ได้ได้ได้รับประโยชน์มากก็คือทางผมก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาหรือว่าสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะซ้ำซ้อนกับทางของ
ครับ ครับ
Thai MOOC ก็มาใช้แพลตฟอร์มหรือมาใช้ infrastructure ทั้งหมดของที่ทาง Thai MOOC เขาเตรียมเอาไว้อยู่นะครับและส่วนทางผมเองเนี่ยตอนนี้ก็มุ่งเน้นในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของตัวหลักสูตรแล้วก็บทเรียนที่เกี่ยวกับทางด้านดิจิทัลอย่างเดียวเพราะว่าของผมเนี่ยก็จะมีเป็นสถาบันที่มีจุดมุ่งหมายก็คือต้องการที่จะส่งเสริมให้กับข้าราชการและก็บุคลากรทางภาครัฐเนี่ยได้เรียนทักษะทางด้านดิจิทัลนะครับเราก็เลยมาใช้ตัว
ครับ ครับ
Thai MOOC เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มกลางนะครับเพื่อเพื่อที่จะมาเอาหลักสูตรทางด้านดิจิทัลของเราเนี่ยมาวางไว้ในที่นี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในอีกทางหนึ่งก็คือทำให้ผู้เรียนเดิมที่มาจาก ระบบเดิมของผมระบบระบบ แอล เอ็ม เอส เดิมของผมเนี่ยก็จะสามารถเข้าถึงในเรื่องของรายวิชาอื่นๆ
ครับ
ที่อยู่บน Thai MOOC เหมือนกันได้ด้วยนะครับผู้เรียนเดิมของผมเนี่ยเดิมเดิมทีก็จะอาจจะเป็นกลุ่ม ข้าราชการและบุคลากรภาครัฐอาจจะต้องการดูในเรื่องของรายวิชาหรือว่าเสริมทักษะทางด้านอื่นด้วยก็จะสามารถเข้ามาใช้งานผ่านตัว
ครับ
เอ็ม ซี ดี ตัวนี้ได้เหมือนกัน
ครับ เพราะว่าสมัยก่อนที่มีแต่ แอล เอ็ม เอส เนี่ย แอล เอ็ม เอส คือ Learning Managing System Management System ใช่ไหมครับเป็นระบบในการจัดการเรียนรู้
Management System ใช่ครับ
ตอนแรกที่มีแต่ แอล เอ็ม เอส นี่เป็นยังไงครับ
ก็ เดิมเดิมเราเน้นในเรื่องของกลุ่มที่เป็นรายวิชาเฉพาะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างจะยังไม่ได้เปิดเผยให้กับ ทั่วไปเรียนเยอะนักนะครับแต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเราก็เริ่มมีไอเดียขึ้นมาว่าจริงๆแล้ว
ครับ
Course เราทำมาเนี่ยเราก็น่าจะมีการเผยแพร่ให้มากขึ้นนะครับกลุ่มผู้เรียนอาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มเฉพาะข้าราชการหรือบุคลากรทางภาครัฐเท่านั้น
ครับ
นะครับประชาชนทั่วไปหรือว่า ภาคเอกชนถ้าสมมุติว่าสนใจอยากจะเรียนในเนื้อหาที่ทางทางทางเราได้มีการจัดจัดเตรียมหรือจัดทำมาเนี่ยก็อาจจะมาเข้าผ่านช่องทางของตัว
ครับ ครับ
Thai MOOC เองได้หรือมาผ่านในตัว
อืม
เอ็ม ซี ดี ของเราได้ด้วยเหมือนกันครับ
ครับผมแล้วก็คือเอา infrastructure ของ Thai MOOC ไปใช้เนี่ยก็คือไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียแรงในการ develop ระบบออกมา
แล้วก็เรื่องงบประมาณด้วย
ครับแล้วก็อะไรนะครับ
ประหยัดงบประมาณ
ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับก็แปลว่าก็มีแรงมีงบไปพัฒนาตัวคอนเทนต์
ใช่ก็ทำคอนเทนต์ให้ดีขึ้น
ที่จะ อืม
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ ก็คือตัวตัวระบบ เอ็ม ซี ดี ของเราเนี่ยก็คือเราจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่าตัว Microsite นะครับ ก็คือสำหรับหน่วยงานสำหรับหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนอยากจะ ทำหน่วยงานตัวเองเนี่ยมี MOOC Course Provider ก็คืออยากจะให้บริการเผยแพร่เกี่ยวกับรายวิชา Online เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาขอใช้งานตัวฟังก์ชัน Microsite ของ Thai MOOC ได้นะครับ ซึ่ง
อืม
ข้อดีของตัว Microsite ของ Thai MOOC เนี่ยก็คือว่า อองค์กรเนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดเรียงรายวิชาเฉพาะที่องค์กรนั้นจะใช้จริงๆ เพื่อที่จะเอารายวิชานั้นไป พี อาร์ ให้กับพนักงานในองค์กรได้ใช้จริงๆเลย หรือจัดเรียงรายวิชาที่เหมาะสมกับนักเรียนของตนเองได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่นอกเหนือจากนั้นก็คือสามารถที่จะ customize ตัวหน้าต่างให้เป็นเว็บไซต์หรือให้เป็นระบบขององค์กรได้เลย โดยที่ไม่เหลือเคล้าโครงของ Thai MOOC ได้เลย ก็สามารถที่จะใช้ระบบนั้นในการทำ พี อาร์ ในการทำประชาสัมพันธ์ได้นะครับ
โอ้คือเอาระบบไปใช้ได้
ครับ
มี microsite ให้แต่ว่าสามารถ customize ให้หน้าตาเป็นแบบที่ตัวเองต้องการได้หมดเลย
ใช่ครับ เพราะว่าองค์กรก็อยากจะมีภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยเข้าไปในระบบนะครับ
เออ ครับ
ก็จะเป็นประมาณนั้น แต่ส่วนหลังบ้านเนี่ยก็คือระบบหลังบ้านเนี่ยเราก็จะ support ก็คือวิ่งผ่าน Thai MOOC มาเลย ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนผู้เรียนหรือแม้แต่กระทั่งการให้บริการในด้านระบบก็จะ Thai MOOC เราเป็นคนดูแลเลย ทางผู้ผู้หน่วยงานเนี่ยหรือทางองค์กรเนี่ยก็ ตั้งใจที่คุณจักราบอกก็คือตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา Course ที่มีคุณภาพให้กับผู้เรียนอย่างเดียวเท่านั้นพอเลยครับผม
ครับผมทีนี้ถ้าเกิดหน่วยงานไหนเขาอยากจะมาขอใช้ตัว เอ็ม ซี ดี ของ Thai MOOC นี่เขาต้องทำยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นนะครับก็คือการใช้ เอ็ม ซี ดี เนี่ยก็คือจะมา มาแบบในรูปแบบของหนังสือขอใช้นะครับเป็นเอกสาร มาถึง Thai MOOC เราว่าขออนุญาตใช้ตัวฟังก์ชัน Microsite นะครับหรือจะทำความร่วมมือก็ได้นะครับถ้าทำความร่วมมือเนี่ยก็จะได้ใช้ solution อื่นๆตามไปด้วยนะครับซึ่งซึ่งในพอดแคสต์ในในหลายๆเวอร์ชันนะก็จะมีในเรื่องของการใช้งานระบบ ไอ ดี พี การใช้งานระบบ แอล เอ็ม เอส การใช้งานระบบ Credit Bank ถ้ามีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยก็จะได้ใช้ระบบอื่นๆได้ด้วยนะครับ
ซึ่งคุณจักรานะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้เคยพัฒนาตัว microsite ของตัวเองแล้วด้วยก็เลยอยากขอถามประสบการณ์นิดนึงว่ามันทำยากไหมมันเป็นยังไงครับ
อ๋อครับจริงๆก็ได้รับความร่วมมือกับทางคุณจิระนะครับในเรื่องของการพัฒนาตัว microsite ที่เป็นของทาง ดี จี เอ เองนะครับก็ตอนตอนนี้เราก็ได้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของตัวชื่อเนี่ยทางผมก็สามารถใช้ชื่อเป็น ในนามของ ดี จี เอ MOOC ได้เลยนะครับเราก็เราก็ในเรื่องของตัวการนำคอนเทนต์หรือว่าการนำตัว บทเรียนมา customize ในตัว microsite เนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากเพราะว่าเราก็ดึงข้อมูลมาจากในตัว เอ็ม ซี ยู นั้นเลย
ครับ
นะครับเราก็จะมีการจัดกลุ่มก่อนเพราะว่าทางของ ของตัว ดี จี เอ เองเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของกลุ่มรายวิชาที่มันเกี่ยวกับทางด้าน พัฒนาทักษะทางด้านดิจิตอลเป็นหลักเราก็จะคัดแต่ในรายวิชานั้นแล้วก็มาจัด
ครับ
category ใหม่นะครับว่าจะมุ่งเน้นพัฒนาบุคลากรทางด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการในเรื่องของการ ปรับแต่งหรือว่าปรับปรุงตัว microsite เนี่ยเราก็ มีมีขั้นตอนที่ไม่ได้ยุ่งยากแล้วเราก็ได้รับความร่วมมือและก็ความช่วยเหลือจากทาง Thai MOOC เป็นอย่างดีครับ
อืมครับ
จนตอนนี้ก็ น่าจะเสร็จสมบูรณ์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับก็เดี๋ยวอาจจะมีการ
ครับ
ปรับแต่งในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความถูกต้องอีกนิดนึงเราก็คงจะเปิดตัวแล้วก็ใช้โครงการนี้อย่าง เต็มรูปแบบนะครับ
อืม ซึ่งถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อได้ใช่ไหมครับไปดูติดต่อได้ที่
ใช่ครับ
Thai MOOC ดอท โอ อาร์ จี ใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับวันนี้นี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณจิระแล้วก็คุณจักรามากเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากติดตามนะครับความเคลื่อนไหวของ
ครับ
Thai MOOC นะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Thai MOOC นะครับ แล้วก็ท่านที่อยากฟังพอดแคสต์แบบนี้นะครับก็สามารถฟังได้ที่ Spotify ครับผม